สวัสดีค่ะ มื้อนี้บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะมื้อนี้ กับพาพี่พาน้อง มาหาปลาค่ะมื้อนี้ มาใส่หม่อง พุ่นค่ะแม่น้ำ น้ำกะไหลแห้งๆพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่ง พูนค่ะ น้ำขึ้นแห้งค่ะ ไหลแห้ง แต่บริเวณที่แม่ขายอยู่นี่ก็บ่ไหลแห้งหรอกค่ะบ่มีน้ำ เป็นพื้นที่โล่ง เพิ่นพ่ออู๊ดไปแล้ว ลงน้ำไปแล้ว นี่หยัง ปลา นี่ค่ะ รุดหมด ถึกซ้ำนั่นละวะ อย่ามองน้ำกันค่ะมื้อนี้ สิคือบ่ ปลาหยังละเท่า
โอ้มันปลาขาวหลุดมือ
ปลาขาวหลุดมือ
สองตัว มีปลาดุกหน่อย นี่หน่อย เฮ้ยสิไว้ใช่ได้
ปลาดุกปลาดุกบ้าน
อืม
ตอดเจ็บแล้วโอ้อิหยังก็ <laughs> ปากเจ็บ
หือ
<laughs> บ่เป็นตอด
อุ้ยหลุดจ่อยนั่น
นั่น
เห็นบอลมองว่าดีจน
ตัวนี้นะ
เออมองโอ้ย
โอ้ปุ่นเอ้ยหยังล่ะ <laughs>
พี่น้องพี่น้อง
เออ ตายแล้วติ
ไปแล้ว งูกระติก
งูก็ติด
หลำ
เออ งูมาหากินปลา
อืม เอาละ
เลย มองเลยกีก ใส่จักหัวนี่
สอง
วางนี่บ่เป็นตาใส่ใส่กุ้งดีติโอ้มันบ่ไหลเนาะ
เฮ้ยใช่ได้ใช่ได้
ใส่ได้อยู่ติ
ไปเลย ปลากระไดเน่าเลย
เน่า ปลาใส่เตะ เมื่อคืนเด้ บ่แม่นจะเอาไปเฮ็ดปลาแดกติเน่าปานนี้
เนี่ย เน่า บ่สุด เน่าเลยเอาบ่เลย
อิหยัง
เน่า อันเน่า
โอ้ยนั่นตกหมด
เน่าหมดเลย
พุ่น
มองบ่ มองทัน
นั่น ปลาขาว
นี่ปลาเก้ง
ปลาเก้ง
อืม
ใส่ตัวไปเลย
อืม
อืม พุ่นค่ะก็ถืออยู่ พอได้ยามอยู่ค่ะ ใส่อีกหัวหนึ่งเอาไปใส่ทางใด
โอเค
เอาบ่ บ่กู้ติ
อืม โอ้โห
แต่ว่ายามกลางเว็นก็บ่ถือ
ไม่ถือหรอก ปลาบู
พุ่น ถืออยู่ตัวนั้น พอได้กินค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นหน้าหนาวเนาะ ช่วงนั้น
ปลามัน
ปลาสิมันแซ่บ อันนี้บ่ทันมันปานใด
เขาไม่
เพราะว่าข้าวใหม่ปลามัน
นี่เขาเก่าแล้ว
ปิ้งจั่งซี้ก็ น้ำมันออก
อืม อ่อนหลุดมือจ่อย ยังติดอยู่เก่าเออ ปลากระชุบ อืม มันของพออยู่ เออ
ปลาติดติมีคนติดมอง
อืม
<laughs> คนติดมอง
อืม โอ้แม่นี่งามเลย
เอาไปปิ้งเนาะ
อืมสุดยอดเลย แซ่บ
ทอด ทอดก็แซ่บ ทอดก็กินได้หมดมันกรอบ
ไม่ชอบชิม ว่ามันแข็ง
หือ
มันแข็งมันแข็ง
เอาบ่แม่นมองอ่อนติ
ว่าหุ่นงออยู่
อ๋อนี่ อันนี้มองแข็ง อีกหัวหนึ่งแล้วค่ะ คือบ่
อืมเอาไง
มีแต่ปลามีปลาแยง
เอามาแข็ง
บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะ โอ้ ใส่หมอง อันนี้ปลาแยง
เอาแงงออกก่อน พอได้กินแล้วพี่น้อง
ได้พอได้กินน่ะเออ เอาไปตากแดดเนาะ
ไปยัง ไปกินเรื่องนี้ละ
ปิ้งกินตัวนี้
อุ้ยไปยัง
อันนี้ก็อีกหัวหนึ่ง
ไม่ใช่ นี่นะ
เป็นหยัง
โอ้
ลงทุนแล้วเนาะลงน้ำเคียงเอิกแล้วนี่ <laughs> สิรอดบ่ โอ้ยอยากให้พี่ให้น้องได้เห็น น้ำเคียงเอิกเลย
โอ้เจ๊กยาวนึง
เคียงเอวยังก่อยเคียงเอิกเลยนี่
เออ จนจนจนจัง
อีหยัง สดๆเลยติ
จุดจุดจุด
สดๆดินๆอยู่
อืม
อันนี้ว่ามองอ่อนแล้วมันบ่อ่อนบางหันมองแข็ง มองอ่อนก็บ่เคยได้คือกัน บ่เคยถึก
อ่า อ๋อน้อยแล้ว
อืม อันนี้ก็สิคือบนนี่
นี่
<laughs> โอ้ย หมดคืนก็บ่
นี่คือ
นั่นนั่นนั่นรุดน้ำจ้อย
ปลานั้นหายากคอย
<laughs>
นั่นเนาะ
หายากอยู่
ปลานั้นหายาก ออกตลาดไปซื้อเอา ออกไปหาซื้อเอาที่ตลาดง่ายดี คนหาหายาก
ทำนี่ก็พอได้กินอยู่
แล้ว เนี่ย ไอ้เนาะ ตัวเล่นนะ โอ้ย เอาขึ้นเนาะ
น้ำขึ้นบ่
เอาได้บ่ล่ะอือ สอง
ข่อยสิเคียงอึกล่ะ
อืม เอาเหรอเรา
ตัวใดตายก็เอาเพชรปลาเด็ก ตัวใดสดกับ ปิ้ง ปิ้งตำแจ่วแจ่ว ทั้งบองปลาเด็ก
มันก็เด็ก
บองปลาเด็กแซ่บเด้อเนาะ
เจ้าพ่อ
มีผักใส่กินน้ำ คือสิแซ่บ ปิ้งฮ้อนๆ
กินเนาะเถอะ เอาเนาะ
ไปให้พ่ออูดยามไปเบิ่งเดี๋ยวแม่ไข่พาไปเบิ่งน้ำมูลอีกจักเที่ย ปุ่นไหลมาแล้ว อันบรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะแดดบ่ทันออกมื้อนี้สงสัยสิมีแดดอยู่ เออ น้ำมูลก็ไหลแห้ง พอได้อยู่ได้กินอยู่ค่ะ ใส่หม้องก็ได้ ก็บ่ได้หลาย ค่ะน้ำมูลเป็นตาย่านแห้ง น้ำมูลน้ำชี ไหล พูนค่ะ ค่ะ ทางด้านพูนก็จะเป็นสะพาน ฝั่งทางพูนเป็นสะพานค่ะ บรรยากาศรอบๆค่ะ ฝั่งมูลมื้อนี้พามาเที่ยวฝั่งมูล มาเบิ่งน้ำ ไปอยู่ไสแต่กี้บ่มาน้ำ ค่ะ ไหลแห้ง ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆค่ะ ที่เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ ขอบคุณโครงการโคชอาณาจักร ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ มื้อนี้ก็ สำนีก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ